Thank you สวัสดีสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับปาโหเสียงสั่นจังเลยสวัสดีครับวันนี้นะครูก้าสอนวย์ครับมาในนามของวันอะไรวันจันทร์วันจันทร์เออวันนี้วันจันทร์นะเนี่ยสวัสดีครับวันนี้วันจันทร์นะครับนะวันนี้เรามาเจอในเรื่องของดวงจันทร์เลยทีนี้เออเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับดวงจันทร์เลยครับเฮ้ดวงจันทร์อะไรเนี่ยดวงจันทร์โคจรรอบโลกไงนะ ปรากฏการที่เกิดขึ้นการโคจรรอบโลกนี่เองนะครับแชร์ไปครับแชร์ไปครับวันนี้เราอยู่ด้วยกันไม่ไม่นานไม่นานเพราะวันนี้มีข้อสอบอยู่เพียงแค่สามข้อเท่านั้นเออเอาแค่ข้อสอบเบาๆสามข้อแล้วสำหรับคืนนี้นะครับสำหรับน้องเป็นเนื้อหาของข้างขึ้นข้างแรมนะครับถ้าจะบอกกล่าวเนื้อหาถ้าเป็นของประถมเนี่ยเราจะเรียนข้างขึ้นข้างแรมตอนตอนเนื้อหาป .4 แต่ว่าถ้า ไปของพี่มัธยมแล้วเราจะจเจอในเนื้อหาของพี่ม .3 นั่นเองเรื่องของระบบเสือจัก,กรวาลเนาะอะไระเงี้ยโอ้นะฮะกดบมอ่อ์ออน,นาตอนนี้เพิ่งออกจากคลาสพอดีว่าเพิ่งออกจากคลาสน้องป .4 พอดีก็เลยบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ป .4 เขาเรียนแล้วหรือวะแ,แกไม่รู้อะไรเหรอ,อคุณก้าแกไม่รู้อะไรเหรอป .4 เขาเรียนแล้วหรือวะเนี่ยเออวันนี้ก็เลยมาจัดเลยนะครับในเรื่องของข้างขึ้นและค้างแรมนะครับ วันนี้จะกันกับครูแก้นะครับไม่นานไม่นานครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะไม่พูดพาพทําเพลนะไปกันเลยดีกว่านะครับ mm hmm. เด็กๆกระบวนการเกิดขึ้นข้างแรมเนี่ยครับนาคุูก้ามีดวงดาวทั้งหมดอยู่สามดวงที่อยู่ด้านบนด้านบนสุดตัวเนี้ยนั่นก็คือในเรื่องของดวงดาวของเราที่เราอยู่คือโลกใช่ไหมเออโลกตัวโลกเนี่ยครับจะถือได้ว่าเป็นที่ที่ผู้สังเกตสังเกตของดวงจันทร์นั่นเองครับ็นผู้สังเกตของดวงจันทร์ ส่วนดวงจันทร์ก็ถูกสังเกตนนแหละเออมันจะลับอะไรกันกันหนาครกันก็เราสังเกตดวงจันทร์นั่นแหละแต่ดวงจันทร์นั้นเป็นบริวารของโลกนะครับเขาจะโคจรรอบโลกในทางทวนเขียบนาฬิกานะครับคาาการโคจรรอบตัวเองกับคาบการโคจรรอบโลกไหนเท่ากันดังนั้นเราก็เลยจะมองเห็นดวงจันทร์เนี่ยหันด้านเดียวเข้าสู่โลกเสมอๆอันนี้แหละคือลักษณะพิเศษของดวงจันทร์นะเออทีนี้ยังไงครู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 ครับ เนื่องจากว่าข้ามการโคจรรอบรอบรอบโลกของเรานะครับเท่ากับการโคจรรอบตัวเองทําให้เขาเราเห็นดวงจันทร์ด้านเดียวแล้วจะทําให้ปรากฏการณ์การเกิดข้างขึ้นข้างแรมนี้เกิดขึ้นอะครูกาคามมาดูข้อหนึ่งก่อนนะข้อสอบโอนิ่นะปีล่าสุด2อง6 5นะครับข้อนี้ครับเขาบอกไว้ว่าแสงสว่างจากดวงจันทร์ที่มีที่มาจากข้อใดครับอ่านะครับแสงสว่างจากดวงจันทร์มีที่มาจากข้อใด อันนืาา่งนอนนงมาจากว่าดวงจันทร์นะอันนี้มาจากว่าดวงจันทร์เนี่ยครับเขาเป็นบริวารของโลกเขาโคจรรอบเรานะครับเขาไม่มีแสงสว่างในตัวเอง,องเหมือนกับเราเลยครับนะครับดังนั้นข้อนี้อ่ะครับเรามองเห็นดวงจันทร์ได้เพราะเนื่องจากว่าแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ตกกระทบที่ผิวดวงจันทร์ตกกระทบที่ผิวดวงจันทร์แล้วก็จึงจะสะท้อนเข้าสู่ตาเราอีกรอบหนึ่งนั่นเองครับข้อนี้ก็เลยตอบข้ององู อ่านะฮะข้อที่หนึ่งนะข้อสองปฏิสังขาหน้าร้อยหกสิบห้านะครับคุก้าครับไปดูข้อที่สองครับข้อที่สองครับเขาบอกว่าในในคืนที่ท้องฟ้าโปร่งไม่มีเน่นะคระมบเงยหนนะ้ามองไปบนท้องฟ้าเงยหนะ้ามองไปบนท้องฟ้าอ่าเห็นเด็กหญิงมานีนะครับเด็กหญิงมานีเห็นดวงจันทร์ปรากฏดังรูปเด็กหญิงมานีนะ เห็นดวงจันทร์ปรากฏดังรูปนะครับถามว่ามานีเนี่ยต้องรออีกกี่วันจึงจะเห็นดวงจันทร์เต็มดวงคูก้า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 ไอด้ดวงจันทร์เต็มดวงเนี่ยค่ะคูก้าขาดวงจันทร์เต็มดวงเนี่ยค่ะมันตรงกับวันอะไรครับวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำตองเต็มตะลิ่งเราทั้งเราทั้นใช่ไหมครับเออวันเพ็ญนั่นแหละใช่ไหมเป็นตรงกับวันเพ็ญนั่นแหละคูก้านะครับ หรือเราจะบอกว่ามันเป็นวันขึ้นใช่ไหมครับเป็นวันข้างขึ้นสิบห้าค่ำนั่นเองครับเนี้ยสว่างเต็มดวงพอดีเฮ้ยคุณครูโอเคโอเคโอเคถ้าดวงจันทร์เต็มดวงมันเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำแต่ถ้าหนูมองไม่เห็นดวงจันทร์เลยล่ะเ้าเอา,เอาละมือตืบมืเตืบอย่างเงี้ยในกรณีเต็มดวงหนูเข้าใจว่าสิบห้าค่ำโอเคหนูเข้าใจสิบห้าค่ำ แต่ถ้าดวงจันทร์มืดตึบมืดตึบมืดตึบนั่นหมายความว่ามันตรงกับวันข้างแรมใช่ไหมครับเราเรียกว่าแรมสิบห้าข้ามืมดตึบพอดีเป็นวันแรมสิบห้าข้าม,มืดตึบพอดีอาคูอาคูอาคูโอเคโอเคโอเคสิบห้าข้าอืมครูกล้าดูจากตัวเองแล้วทำไมปากครูกล้าซีดจังวนันนี้นี่ครูก็เติมริบเลยเนี่ย ตเติมริบบ้าในปากสินขนาดนี้นะพอมันดวงจันข้างแรมเลยนะออดำมืดทีละเจ้านะ <c oughs> ครับคุก้าเขาไปดูดีกว่าถามว่าข้างขึ้นรืข้างแรมเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกูก้าสรุปพอดีนะพอดีว่าออกมาจากคาัดน้องพอดีว่าก็เลยขอใช้ใช้รูปภาพที่มาจากคาัดน้องเนี่ยแหละครับเป็นเป็นพัดจรุยโจทย์สําหรับน้องปศีเฉพาะนะครกูกลก้าครับโลกของเราจะรับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ เช่นเดียวกันกับดวงจันทร์เมื่อดวงจันทร์ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เราก็เลยจะมองเห็นดวงจันทร์บุก้าพามาดูในกรณีแรกก่อนกรณีแรกนะครับรูก้าให้ดวงจันทร์ได้รับแสงสว่างครับอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ครับบูก้าตำแหน่งตรงนี้ดวงจันทร์โคจรมาอยู่กึ่งกลางระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์เนี่ยครับตำแหน่งเนี้ยครับดังนั้นดวงจันทร์เขาจะได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ แล้วก็สกทะท้อนออกไปหายดวงอาทิตย์แต่เขาจะหันด้านมืดเข้าหาเราเห็นไหมเออคือด้านมืดของดวงจันทร์ไปเลยเออเออเออครูด้านมืดของดวงจันทร์ไ <laughs> ปเลยเฮ้ยครูไอ้ด้านมืดของดวงจันทร์เนี่ยคือเรามองไม่เห็นนะครับในกรณีเนี้ยเราจะเรียกมันว่าแรงสิบห้าข้มองไม่เห็นดวงจันทร์ทั้งหมดเลยมืดตึบทั้งหมดเลยเป็นวันแรงสิบห้าขั้มครูแก พอเสร็จวันแรง15ค่ำข้ามเสร็จปั๊บสมมติวันนี้คือวันแรง15ค่ำา tomorrow tomorrow จะเป็นวันขึ้นหนึ่งค้าพอดีครับแล้วลักษณะการโคจรของดวงจันนะเขาจะโคจรในทางทวนเข็มนาฬิกาทิศเดียวกันกับการโคจรของโลกเลยเพราะโลกก็โคจอรรอบตัวเองทวนเข็มนาฬิกาแล้วยังไม่พอโลกก็โคจอรรอบดวงอาทิตย์ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกันเว้ย เฮ้ยคููเหมือนกันหมดเลยว่าเออนั่นแหละเหมือนกันหมดเลยบ้างอะไรเป็นทายักหัวเนาะและยิ่งไงต่อครับเขาก็จะเปลี่ยนตำแหน่งใช่ไหมฮะดวงจันทร์ก็จะเปลี่ยนตำแหน่งรอบโลกไปนะครับไปหนึ่งข้ามสองข้ามครับพอสามถึงสี่ข้ามเนี่ยครับเราจะเริ่มเห็นเสี้ยวสว่างของดวงจันทร์ขึ้นมาแล้วสามถึงสี่ข้ามเราจะเริ่มเห็นเสี้ยวสว่างของดวงจันทร์ขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเปลี่ยนตำแหน่งไงดวงอาทิตย์มาเสรปุ๊บสต้อนเข้าสู่ปุ๊บคนที่อยู่บนโลกเราก็เลยมองเห็นแสงสว่างจากพระจันทร์ได้ดวงอาทิตย์ตกกันปึ๊บสต้อนเฉียงเฉียงมาส่งครับเข้าสู่โลกครับต่อลาครับนับไปเรื่อยครับห้าค่ำหกค่ำจนถึงวันขึ้น7จถึงแปดค่ำพระจันทร์สว่างครึ่ง พระจันทร์สว่างครึ่งนะเราจะมองเห็นพระจันทร์สว่างครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็จะมืดไงทาไมครแกเพราะว่าครึ่งหนึ่งนะครับอยู่ตำแหน่งตรงนี้ครับดวงอาทิตย์แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ตกกระทบดวงจันทร์แล้วจึงทอนเข้าสู่คนบนโลกแบบนี้จึ๊บเข้าสู่คนบนโลกที่มองเห็นสังเกตแบบนี้ครับอันนี้ก็เลยเป็นเสี้ยวสว่างครึ่งหนึ่งนะเจ็ดถึงแปดาพอไปสิบเอ็ดสิบสองข้า นะครับเริ่มเห็นเซี่ยวสว่างมากยิ่งขึ้นดวงจันท์โคจรมาอยู่ตำแหน่งตรงนี้พอดีครับดวงอาทิตย์แสงสว่างจืบมาเสร็จปั๊บตกกระทบที่ดวงจันทร์แล้วก็สะ้อนเข้าสู่คนบนโลกมองเห็นสว่างมากยิ่งขึ้นเซี่ยวสว่างเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นในวันขึ้น1 1บเถึงสิบสค่าต่อจากนั้นดวงจันท์โคจรมาอยู่นะครับอยู่ริมสุดเลยอยู่ริมสุดเลยครูโดยมีโลกอยู่จุดตรงกลางตรงนี้ครับโดยมีโลกอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับนะ เมื่ออยู่ตรงนี้เสร็จปั๊บเันไงต่อคูก้าแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ตกดวงจันทร์แสงสว่างตกดวงอาทิตย์ตกดวงจันทร์ครับแล้วก็จึงสะท้อนเข้าสู่ตาเรานั่นเองเอดังนั้นดังนั้นในวันนี้ครับวันขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยวันขึ้นสิบห้าค่ำหรือวันเพ็นเดือนสิบสองวันจาตุลงคาซันิบาตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยวันขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยวันพระใหญ่นะบ้านเราเรียกวันพระใหญ่เนี่ยขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยครับ เราจะมองเห็นดวงจันทร์สว่างเต็มดวงและสีนวลน,นวลเลยนะครับนี่แหละขึ้นสิบห้าค่ำนะ,ะฮะคุก้าคุก้าคุก้าเอานับอย่างนี้สินับอะไรอะ่ะคุก้าลองนับวันให้หนูสิอ่านับวันก็ได้คะ่ะนับวันข้างแรงปะคะ่ะข้างขึ้นอยู่กว่าขอคข้างขึ้นก่อนนะไม่นคุก้าข้างขึ้นก่อนนะข,ขนอนนะะโทษครับนับวันข้างขึ้นนับขึ้นหนึ่งคำมาสินับขึ้นหนึ่งคำจนถึงขึ้นสิบห้าคำมาสิคูก้าหนูได้กี่วันเนี่ย อะไรนะครูว่าใหมส่สินับจำนวนวันสินับตั้งแต่วันขึ้นหนึ่งค่ำจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ดำดําได้กี่วันก็นับสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่อ้าวสิบห้าสรุปแล้วระยะเวลาในการเกิดข้างแลมนะครับอ้าวครูกล้าขอโทษครับขอนับข้างขึ้นก่อนนะเมื่อกี้จะไปข้างแลมตัวเลยใจใจจะไปละใจจะไปลจจะปลจะไปเฉลยข้อและ เออบ้าบอขอนับเวลาข้างขึ้นก่อนครับข้างขึ้นก็ใช้เวลา15วันนะครับเลยครับใช้เวลาสิบห้าวัน,วน,วนอาูก้าฮูก้าข้างขึ้นเสร็จปั๊บแล้วไม่มีข้างแรมเหรอครับก็มีครับโคจรครับพอสมมุติ today today n o w is today นะครับสมมุติวันนี้เป็นวันขึ้น15คหา่ำวันถัดไปก็จะเป็นวันแรม1ค่ำเห็นปะ แรมหนึ่งขัง้ก็รับไปเรื่อยครับแลมหนึ่งแลมสองแลมสามพอไปเจอแลมสามแลมสี่ครับพระจันทร์ครับเริ่มมืดเนอเซียวสว่างเริ่มถูกบดบังลงไปครับคูแกละทำไมเป็นแบบนั้นครับก็ดวงอาทิตย์ตกกระทบของดวงจันทร์แล้วก็ซ้อนเข้าสู่ตาของคนที่อยู่บนโลกสังเกตบางส่วนแางเห็นเสี่ยวสว่างนะครับเสี้ยวสว่างใหญ่ๆบ้างแต่ว่าก็มีเซี่ยวดึมดำเริ่มเข้ามาแล้ว ทำไมถึงเสื้อดําเริ่มมาก็ดวงจันทร์เริ่มหนีออกครับออกจากตําแหน่งที่ไม่ได้รับแสงตะปงแล้วพอเคลื่อนขึ้นไปขึ้นไปขึ้นเรื่อยๆครับพอไปเจอวันแรมเจ็ดถึงแปดค่ำเฮ้ยครูไปเจอวันแรมเจ็ดถึงแปดค่ำตรงเนี้ยครับดวงจันทร์เซี่ยวสว่างหันเข้าหาดวงอาทิตย์ปกติด้านมืดก็หันไปน้ำไม่ได้รับแสงก็หันไปครับแต่ว่าในกรณีการรับแสงของเจ็ดกับแปดค่ำเนาะ รับแบบเซมเซมนะครับนี่คูก้าแสงสว่างมากระทบที่ดวงจันทร์แล้วก็ไปสะท้อนไปที่คนบนโลกมองเห็นเสี้ยวสว่างขึ้น,นึ่งอีกขึ้นหนึ่งมืดครับพอขึ้นไปที่แรมสิบเอ็ดสิบสองข้ามเสี้ยวสว่างเ,มมนะเริ่มหมดแล้วนะเริ่มหมดแล้วเสี้ยวสว่างไม่มีแล้วคูก้าอ่าไม่มีไงต่อเอเริ่มหมดไงเพราะว่าอะไรอ่ะโคจรเริ่มหนีใช่ไหมครับเริ่มมาอยู่กึ่งกลางละดวงจันทร์นะเริ่มมาอยู่กึ่งกลางระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ละด้านสว่างจะหาดวงอาทิตย์อย่างเดียว ด้านสว่างจะหันหันจะหันเข้าหาดวงอาทิตย์อย่างเดียวหันด้านมืดเริ่มเข้ามาหาเราแล้วไงไม่ได้รับแสงหันมาเข้ามาหาเราแล้วใช่ไหมฮะจากนั้นขึ้นต่อไปเลยครับไปแรม15ค่้าขมก็จะเป็นมืดสนิทพอดีมืดตึบพอดีครับหันด้านสว่างไปหาด้านดวงอาทิตย์อย่างเดียวส่วนด้านมืดหันเข้ามาหาเราแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าวัฏจักรวัฏจักรไปเรื่อยๆเกิดทุกๆเดือนนะับครูกะมาสรุประยะเวลาข้างแรมก่อนครับ เราเริ่มตั้งแต่แรมหนึ่งข้ามจนถึงแรมสิบห้าข้ามตรงนี้ครับเราใช้เวลาข้างแรมทั้งหมดสิบห้าวันโอเคไหมนับเวลาข้างแรมทั้งหมดสิบห้าวันพอดีดังนั้นสรุปเบสเซตคูกา้าหนึ่งเดือนมีสามสิบวันโดยเฉลี่ยอ่าโดยเฉลี่ยนะไมไ่ต้องไปดักกุมภาพันธ์นะเออแล้วก็พวกคมูนะหนึ่งวันเนี่ยมีสามสิบวันเราจะเกิดข้างขึ้นสิบห้าวัน แล้วเราจะเกิดข้างแรมสิบห้าวันโอเคนะขึ้นสิบห้าวันแล้วก็แรมสิบห้าวันทีนี้กูแก้ครับดูรูปนิดนึงนะครับดูจากรูปนิดนึงนะฮะขึ้นสิบห้าข้านะครับ,รบเห็นไหมดวงจันทร์สว่างสว่างโล่เลยนี่สิบห้าข้าดวงจันทร์โคตรสว่างเลยครับเสร็จแล้วก็ค่อยไปวันนี้เป็นวันสมมติวันนี้เป็นวันเป็นวันสิบห้าข้าวันถัดไปก็แรมหนึ่งข้านะครับขึ้นสิบห้าข้าแรมสิบห้า แรมหนึ่งข้ามไปเรื่อยๆ,ๆ,ๆ,ๆจนถึงแรงสิบห้าข้ามมือตึบพอวันถัดมาปั๊บก็เริ่มนับขึ้นหนึ่งข้ามใหม่อ่ะครับเขาจะเป็นวัฒนศักรแบบเนี้นับข้างขึ้นกับข้างแรมได้รวมกันได้สามสิบวันนะครับดังนั้นคกแ้าข้อสอบที่ออกส่วนใหญ่นะคูก้าจะเราเจอข้อสอบวันแรกตั้งสองตั้งสองปีเลยนะออกอะไรออกเซี่ยวสว่างเฮ้ยครูอะไรเซี่ยวสว่าตงตัวนี้เหรอ ฮูก้ามีทิคที่จะให้เราในการสังเกตว่าเสี้ยวสว่างของดวงจันทร์เป็นยังไงมีทิคนะอันนี้คือทิคเลยนะบอกเลยนะทิคในการมองเสี้ยวสว่างนะครับข้อสอบส่วนใหญ่ออกเสี้ยวสว่างครับไม่ออกออกที่ไหนฮูก้าออกเจ็ดกับแปดค่ำนี่แหละตัวนี้เลยเจ็ดกับแปดค่ำนี่แหละไม่รู้หรอแล,ลมเจ็ดแลมแปดค่ำมองเสี้ยวสว่างนะครับ คีย์เวิร์ดมีดังนี้ครับถ้าวันใดเป็นวันข้างขึ้นวันใดเป็นวันข้างขึ้นเซียวสว่างจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกย้ำ เซี่ยวสว่างจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกถ้าเป็นวันข้างขึ้นหรือข้อสอบเขาทอนถดกับโอนทนกับเราห้วอกันทำไมหรือจะบอกว่าเซี่ยวสว่างเนี่ยครับเขาจะอยู่ทางขวามือเราเสมอครับเซี่ยวสว่างทางขวามือเราเสมอเสมอครับอันนี้เป็นวันข้างขึ้นคุก้าอะไรคะ และข้างแรล่ะครับตรงกันข้ามครับถ้าวันไหนเสี้ยวสว่างที่แสดงว่าอยู่เป็นวันข้างแรมนะคูก้าครับแรมครับ <c oughs> เราจะเห็นว่าเสี้ยวสว่างจะอยู่ทางด้านทิศต,ตะวันออกวันใดน,นะเสี้ยวสว่างเป็นวันข้างแรมนะเสี้ยวสว่างจะอยู่ทางด้านทิศต,ตะวันออก เฮ้ยครูยังไงต่อทางไหนของเราครับทางซ้ายครับรูปเสี่ยวสว่างอยู่ทางซ้ายนั่นคือข้างข้างแรมนะทุก้าครับแรมมามานะครับไม่ใช่งองูนะเป็นแรมเป็นแรงนะฮบนี่ครับขี้อดมีแค่นี้จริงๆับการดูเสี่ยวสว่างแล้วออกมาสองปีนะออกมาสองปีจริงๆนะเออนะฮะหลายปีนะอ่ะคุก้าดูนะครับ เริ่มครับบอกคีย์เวิร์ดเลยครับขึ้นขึ้นตกขวาเออขึ้นตกขวาแลมออก้าย ขึ้นตกขวาแรมออกซ้ายนี่คือเสี้ยวสว่างของดวงจันทร์นะเอาทิศแค่เนี้ยไปทําข้อสอบได้แล้วไม่เชื่อไม่เชื่อไปดูครับไปนะไปนะใครอยู่ตรงนี้พร้อมไหมฮะเออคือจะบอกว่านะมานั่งฟังเพลินเราก็กดลงกดไลค์กันก็บ้างก็ได้นะเออกดไลค์กดแชร์ไปนะแชร์ share, ไปนะเออนะกดไลค์กดแชร์ไปนะฮะเดีย๋ยวเราจะไปทําข้อสอบอเนข้อนี้กันครับ พร้อมหวานไปแล้วนะคีย์เวิร์ดคือขึ้นตกนะครับขึ้นตกขวาแรมออกซ้ายนะครับไปดูครับข้อสอบโอเน็ข้อนี้ครับปีสองพรู้สึกปีไหนเนี่ยคุณก,ก้าลืมบอกปีนะฮะขอโทษนะครปีน่าจะเป็นปีถ้าจําไม่ผิดน,น่าจะเป็นปีหกหกหกสี่เนี่ยนะครับเพนะราะว่าข้อหนึ่งเป็นป็นหกหกห้านะครับเริ่มครับข้อเนี้ยคุณก้าเราต้องบอกคุณก้าให้เรนก่อนว่า พระจันทร์รูปนี้เป็นวันข้างขึ้นหรือข้างแรมจากคีย์เวิร์ดที่ให้ขึ้นตกขวาแรมออกซ้ายคูกา้าชาคูกา้าคูกา้าอะไรคะลักษณะของดวงจันทร์ดวงนี้นะครับถ้าเรามองว่ารูปให้มันเต็มวงประมาณนี้เออคูก้าดวงจันทร์เต็มวงก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ีเนี้ยเราจะเห็นว่าระยะเซี่ยวสว่างของเขา,าอยู่ประมาณเซมเซมพอดีอ,อ,อยู่เซมเซมพอดีอยู่กึง่งอยู่ประมาณกึ่งกลางของดวงจันทร์พอดีครับดังนั้นเราก็น่าจะอุปรอประมาณอุปไมยว่ามันน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดข้ามนะออมันน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดข้านะนะครับแต่อยากรู้อยากรู้ว่าเธอมีสัมผั อยากรู้ว่าเธอได้ยินมั้ไหมอยากรู้ว่ามันเป็นวันข้างขึ้นหรือข้างแรมอ่ะเนีย่ยบอกทิกไปแล้วนะบอกทิกไปแล้วนะตอบหน่อยสซเอตอบหน่อยแล้วตอบหน่อยแล้วไม่ตอบหยุดไลท์พอบายๆพรุ่งนี้เจอกันนะกันนะ <c oughs> เออมีเงินนะมีเงอนนะบอกไว้ก่อนนะ อ่ะข้างขึ้นหรือข้างแรมตอบให้ได้ก่อนเส uh ียวสว่างอยู่ตรงเนี้ยเออเสียวสว่างอยู่ตรงเนี้ยข้างขึ้นหรือข้างแรมนะ <Wow. S 1> ไม่มีใครตอบคือดอกมาเปิดดูเฉยหรอนล่นอะลรโลกฮะมาเปิดดูคู่กในไม่เฉยเลยโลกไม่มีใครหรอเหรอฮะฮะฮะ,ะ <Wow. S 1> เนี่ยนะเนี่ยนะไม่มีอะไรมากมายนะมาเอาโมยอย่างเงี้ยปอสี่ปอสี่จบไปแล้วนะ นะครับก็จะมีบางคนที่บอกขอเรียนขอเรียนแบบเอาตัวตัวนะก็โอเคได้นะครับตัวตัวก็สองราสครับนะครับแต่ถ้าไม่อยากเรียนตัวตัวเรียนวิดีโอก็ได้นะมีวิดีโอสอนอยู่นะเออทักอินบ็อกเข้ามานะแต่หนังสือเล่มนี้นะมี2เล่มขายของนี่แหละก็คือรอคําตอบไงถ้ามีถ้ามีคนตอบมานี่คือแบบข้างขึ้นหรือข้างแรงไม่คือไปแล้วเนี่ยเออไม่ขายของแลเนี่ยเอออ่ารวยนะมีตัวรวยโจทย์สองเล่มนะฮะนี่ตัวรวยโจทย์กับตัวรวยขอโทษอันนี้คือเล่มตัวรวยโจทย์เป็นข้อสอบเพียวๆนะครับอีกเล่มหนึ่งนะเป็นเฉลยนนนะครับเเเเเปป็็ฉฉลลลยยให้่มนะครับ ราคา400บาทนะฮะ๋ยวจะสิ้นปีจะมีโปรหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่มีหรอกไม่ให้เออถ้าหมดไปถ้าหมดปีนี้คืออะไรปีนี้คือจะไม่ดึงเข้ากลุ่มนะถ้าซื้อหนังสือ2อเล่มเนี่ยครับจะมีกลุ่มครับจะเป็นกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มติวนะครับกลุ่มติวสอบเข้าป .46 นะครับอยู่นะครับเป็นคลิปวิดีโอนะนะแต่ว่าเรียนสดชั่วโมงชั่วโมงตอนนี้ก็คือชั่วโมงละ100บาทนะถ้าเรียนสดนะแต่ว่าถ้าเรียนเก่าก็คือ700บาทชั่วโมงลดไปนะครับตรงนี้เป็นคอร์สตลุ่นโจทย์ นะถ้าบอกไว้เลยว่าเล่มเ,เนี้ยสองเล่มราคา400บาทได้ดึงเข้ากลุ๊ปวีดีโอด้วยเป็นคีดีโอย้อนหลังเรียนสดชั่วโมงละ1 0 0่อนะครับนี่ตลุยโจนะครับมีโอเน็ตด้วยแล้วก็ข้อสอบพีเทสส่วนกุราพีเทสสามเซนนะครับแล้วก็พีเทสสตีวิทนะครับอยู่ในหนังสืเอเล่มนี้นะครับสามเล่มเป็นสีทุกหน้านะครับเป็นสี่ทุกหน้าก็ว่ากันไปนะเป็นสีทุกหน้านะครับมีสี่ทุกหน้าเหมือนกันนะครับพามาแล้วนะครับ เฉลยละกานนะไม่รอช้านะเฉลยดีกว่าเฉลยดีกว่านะครับเด็กๆครับที่เราเห็นเนี้ยมันอยู่ทางด้านไหนคูกาอยู่ทางด้านขวาใช่ไหมครับขวามืเอเราคีย์วอดของคูกาคือขึ้นตกขวาแสดงว่าตรงนี้เขาขึ้น7จ็ดถึงแปดข้าครับขึ้น7-8็ดถึข้าแล้วเขาบอกว่านับกี่วันถึงจะครบวันขึ้น15บห้าข้าเราก็นับไปเลยสิเจ็ 7, นะสมมตินับเจนะลูก 7 8 9 10 1 1 1 2 1าก็ประมาณ8วันใช่ไหมครับคำตอบข้อนี้ก็คือข้อขอไข่ครับคือ6-7ถึง7 6ถึง8วันนั่นเองครับข้อขอไข่<น>เห็นไหมเฮ้ยง่ายนะเห็นไหมนะบอกทีแค่นในจบเลย<ๆ>อย่าลืมนะเอออย่าลืมนะว่าอย่าลืมนะว่าขึ้นตกขวาแรมอ่อกซายว้าวอะมาดูครับ ข้อที่สามข้อสุดท้ายนะคูกล้าขอข้อสุดท้ายข้อนี้นะครับเขาบอกว่ามินตรานะครับมินตราสังเกตนะครับบนสังเกตดวงจันทร์บนท้องฟ้าที่โปร่งใสมากในตลอดคืนครับเป็นเวลาสามคืนด้วยกันต่อเนื่องกันนะครับแล้วบันทึกการสังเกตได้ต่อดังต่อไปนี้ครับหนึ่งสองสามมาทีนี้เขาบอกว่าหากต้องการเห็นดวงจันทร์สว่างเต็มดวง มินตราควรสังเกตท้องฟ้าทองทองฟ้าทองทองทองฟ้าเออชีวิตตกตกลาวเฉยตกลาวเฉยไปเฮ้ยเออเอาไปถามว่ามินตราควรสังเกตท้องฟ้าอีกครั้งประมาณกี่วันนับจากคืนที่หนึ่งครับคำถามที่หนึ่งครับนับไปกี่วันจึงจะเห็นท้องฟ้าเออจึงจะเห็นพระจันทร์เต็มดวงจากวันที่หนึ่งและคำถามที่สองเขาคําว่า วันดังกล่าวคือวันที่ดวงจันทร์สว่างเต็มดวงนี้มันตรงกับวันข้างขึ้นหรือข้างแรงครับเฉลยนะเด็กๆเขาบอกวันที่หนึ่งะครับไม่พบส่วนสว่างของดวงจันทร์เลยเฮ้ยครูถ้าไม่พบส่วนสว่างของดวงจันทร์เลยน,น,นี่หมายถึงวันอะไรอะครับวันวันแรมใช่ไหมครับเป็นวันแรมสิบห้าข้ามด้วย แล้วข้อสอบข้อนี้เขาบอกว่านับไปกี่วันถึงจะเห็นดวงจันทร์สว่างเต็มดวงคําถามรูกา้าถ้าดวงจันทร์สว่างเต็มดวงเนี่ยครับมันก็คือวันขึ้นสิบห้าครับเะวันตรงกับวันขึ้นสิบห้าข้ามเูกา้อาอ้าวสบายสิงั้นนี่ใช่ครับไม่ตอบข้อหนึ่งไม่ตอบข้อกอไก่ก็ขอใครละ เอ้ยผมก็เฉลยให้แล้วดิขึ้น15ข้ามตอบข้อกไก่ครับเห็นไหมเฮ้ยเนี้ยจะบอกดีดีนะไอ้เรื่องของดวงจันทร์ที่เป็นเนื้อหาป .4 นะครับออกข้อสอบทุกปีนะออกข้อสอบทุกปีอย่าให้พลาดนะครับสำหรับเด็กๆนะน้องๆป .6 เองก็ตามหรือว่าน้องๆป .4 เองก็ตามนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับคีย์เวิร์ดไม่มีอะไรเยอะนะย้ําไปหนึ่งรอบนะย้ําไปหนึ่งรอบนะว่าขึ้นตกขวาแลมออกซ้ายนะครับ โอเควันนี้มี3ข้อแค่นี้จุกๆไปจุกๆไปนะฮะพบกันใหม่นะโอกาสหน้านะประมาณ2ทุ่มครึ่งนะครับนะคไม่มีอะไรผิดพลาดสองทุ่มครึ่งนะครับเออนะตัวรี้น่อย่างนะงานการยายยายเป็นครูบาอาจารยนะ์เนาะครูบาอาจารย์ที่ทันประธานความรู้มาให้ไปแล้วนะแชร์ไปยูย้อนหลังได้นะครับสาหรับไลน์นี้นะครับไม่ลบไลน์นะครึ่งชั่วโมงพอดีนะไม่เอาเยอะทําไมสอนหนึ่อย S <S <S เกิกว่าเหนื่อยหรือไมเออนะสองสองชั่วโมงเออนะสองสาชั่วโมงมาแล้วนะก่อนนี้ก็สอนมาแล้วนะครับก็เลยแบมาไลน์นิดหนึ่งนะฮะน่าโสมนอะใช่ไปละไปละเดี๋ยวหามาอมามอยเจอันใหม่โอกาสหน้านะครับแชร์ไลน์ไว้ดูนะครับสวัสดีครับ